รู้สึกร่างกายว่าแข็งแรงนะคะ จิตใจก็สดชื่นแจ่มใสค่ะ ลูกๆที่บ้านก็รู้แล้วว่าแม่มีการเปลี่ยนแปลงแม่แข็งแรง ลูกๆหลานๆเขาก็มีความสุขค่ะ แม่ชื่อสุวารีธนูธรรมรัตน์ค่ะ อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีค่ะ แม่ได้เจอเพื่อนนะคะที่ไม่ได้เจอกันนะ สี่ห้า เดือนแล้ว คือเจอเพื่อนครั้งนี้เพื่อนมีสุขภาพที่แข็งแรง แม่ก็เลยถามเคล็ดลับเขาว่าทำไมเขาได้เปลี่ยนไปขนาดนี้ เขาก็เลยบอกแม่บอกว่าเป็นเพราะเขาไปเล่นฟิตเนส เขาบอกแม่ว่าเขาเล่นฟิตเนสที่เจ็ตสาขาอื่น แต่แม่มาเล่นฟิตเนสที่เจ็ตสาขาสยามสแควร์วันค่ะ แม่มีเทรนเนอร์ชื่อแม็กค่ะแม่ train มาเกือบสองปีแล้วค่ะ คือเทรนเนอร์ก็จะเน้นโปรแกรมที่เหมาะสมกับอายุของแม่ ก็คือไม่ได้เล่นหนัก แต่ว่าให้เล่นหลายครั้ง แล้วก็เล่นอาทิตย์ละสองครั้ง แม่จะชอบเอ่อไฮกับ ที อาร์ เอ็กซ์ แม่จะชอบมาก แล้วก็เล่น body pump ค่ะ แม่มีความกังวลว่าแม่อายุเยอะแล้ว แม่เข้าไปเนี่ยแม่จะเล่นไม่ได้ ครูก็จะบอกว่าให้แม่ไปอยู่ข้างหน้าคลาส แล้วเวลาแกเล่นเนี่ย แกก็จะคอยส่งสายตาว่าแม่ทำถูกไม่ถูก จะคอยพยักหน้าว่าให้กำลังใจแม่ว่าแม่ทำถูกแล้ว ลูกๆก็คอย support อะค่ะ ลูกชายนะคะก็จะคอยซื้อโปรตีนให้ ลูกสาวอยู่ต่างประเทศก็จะคอย support เพราะว่าเวลาแม่เล่นเนี่ยครู train ก็จะมีส่งวิดีโอ แล้วแม่มีรูปมีอะไรก็จะคอยส่งให้เขาดูว่า วันนี้แม่ train ท่าไหนมั่งเขารู้แล้วว่าเวลาแม่มาเล่นเนี่ยแม่ก็จะเล่าให้เขาฟังว่าแม่มาเจอทีมงาน มาเจอสมาชิกทุกท่านนะแม่จะมีลูกๆเต็มไปหมดในเนี้ยค่ะเขาก็ดีใจเขาไม่เป็นห่วงค่ะก็จะคอย support แม่แม่ไปเล่นเลย แม่ว่าไม่สายนะคะ ตอนแรกแม่ก็มีความกังวลว่าแม่เข้ามาแล้วอ่ะแม่จะเล่นไม่ได้ เพราะแม่อายุเยอะ แต่พอแม่ได้มาเจอทีมงานแล้วก็สมาชิกทุกคนล่ะค่ะ คือคอยดูแลแม่ดี คอยให้กำลังใจ แล้วก็คอยชักชวนให้แม่แม่เรามาเล่นกันนะ มันก็เลยทำให้แม่เนี่ยเล่นแล้วแม่ลืมวัย พอเวลาแม่เข้ามาในฟิตเนสเนี่ยแม่ก็จะมีความมั่นใจว่าแม่เล่นแล้วอ่ะแม่จะมีความปลอดภัย แม่ก็อยากฝากถึงเพื่อนๆนะคะ แล้วก็สวทุกท่าน ถ้าว่ามีโอกาสนะคะ มาออกกำลังกายกัน เพราะการออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้เราแข็งแรง แล้วเวลาเราไปไหนมาไหนเราก็มีความมั่นใจ ทำให้คนรอบข้างเรานะคะ ทั้งลูกแล้วก็หลาน เขาก็จะมีความสุขไปด้วย เขาไม่ต้องเป็นห่วงเรา เขาเห็นเราแข็งแรง เขาก็มีความสุข แล้วมาดูแลสุขภาพให้ฟิต รักษาสุขภาพจิตให้แจ่มใส Stay Fit, Stay Healthy, Stay Positive ที่ Jetts Fitness